สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเปิดไพ่นะคะ ประจำสัปดาห์นะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ เราจะดูเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ แล้วก็ดวงโดยรวมทั่วไปในสัปดาห์นะคะ ต้องบอกทำความเข้าใจกันก่อนที่เราจะไปดูดวงทุกครั้งนะคะ ก็คือผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดการทำนายเนี่ยเป็นสรณะนะคะ ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แก้ไขนะคะ หรือว่าป้องกันปัญหา แล้วก็ในการดูวันนี้ก็จะไม่เป็นใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็นแบบรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆไปนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะดูส่วนตัวก็ทักมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ แต่ว่าทรายเนี่ยจะสะดวกในการดูดวงให้เพื่อนๆเนี่ยช่วงเย็นนะคะ หลังห้าโมงเย็นเป็นต้นไป เพราะว่าทรายทำงานประจำด้วยนะคะ ก็จะไม่รับคิวเร่งด่วน ถ้าเกิดใครอยากดูดวงแบบโทรคุยนะคะ ต้องสอบถามคิวก่อนนะคะ อ่าแล้วก็ใครนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician นะคะ ก็รบกวนกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้ทรายทำคลิปทุกๆวันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทรายจะสับไพ่นะคะ ให้ ไพ่หล่นลงมาเช่นทุกๆครั้งนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ เก้าถ้วยนะคะ ห้าดาบนะคะ แล้วก็ อืม ห้าถ้วย โดยรวมนะคะ สี่ถ้วยโอเคการงานของคุณนะคะค่อนข้างที่จะมีงานที่จะต้องวิ่งเต้นต้องไปทำนะคะจะเป็นงานที่ต้องเดินทางไกลนะคะงานที่จะต้อง เอ่อไปติดต่อประสานงานนอกสถานที่นะคะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้หรือว่ามีงานที่แบบด่วนๆเข้ามาโดยที่เราเนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะคะส่วนเรื่องการเงินของคุณนะคะสัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น คนที่ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีตังค์นะมีแต่ว่าค่อนข้างที่ต้องเสียตังค์เปนู่นเปนี่นะคะอาจจะแบบเกี่ยวกับ เอ่องานแต่งงานบวชงานศพอะไรเงี้ยในกับกับคนรอบๆข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยนะคะคือช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องเอ่อจ่ายเงินออกเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะคะส่วนเรื่องความรักนะคะถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะเหมือนกับว่าตอนนี้คุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะไม่ได้รับฟังคู่ของคุณนะคะ ก็ถ้าทะเลาะกันเนี่ยคือเหมือนคุณแบบดันทุลังอะนะคะ เขาเรียกว่าดันทุลังนะคะหรือว่าแถนะคะมั่นใจในตัวเองนะคะไม่ยอมรับฟังคู่ของคุณเลยนะคะ ส่วนคนที่โสดนะคะก็อาจจะมีความเข้าใจผิดๆว่าคนที่เราชอบหรือคนที่เราไปจีบเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกดีๆกับเราเหมือนกันแต่จริงๆแล้วตอนนี้เราน่าจะคิดไปเองฝ่ายเดียวนะคะส่วนสุขภาพให้ระวังเรื่องโรคเครียดนะคะหรือว่าปวดหัวนะคะโรคเครียดโดยโดยจะเน้นย้ำไปที่โรคเครียดนะคะ อ่าส่วนภาพรวมในอาทิตย์นี้ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อมากๆสำหรับคุณนะคะเจออะไรที่ไม่ได้อยากจะทำแต่ก็ต้องทำนะคะหรือความรู้สึกอะไรที่ไม่ชอบแต่ก็ต้องรับเอาไว้ค่อนข้างเป็นความรู้สึกที่อึมครึมเบื่อหน่ายมากๆเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะสายก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารนะคะผ่านสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะหรือว่าสุขภาพค่ะ